นี่ผมดูดออกมาจากถังนะครับ ดูดออกมาจากจะเป็นน้ำมันนะครับ ส่วนด้านล่างที่ขาวๆลงมาหน่อยหนึ่งเนี่ย ตรงนี้คือน้ำนะครับ น้ำซึ่งโดยธรรมชาติของมันแล้วน้ำกับน้ำมันมันจะไม่ผสมกันนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงกับน้ำเนี่ยมันจะไม่ผสมกัน คือพูดง่ายๆมันผสมกันไม่ได้อะมันจะแยกชั้น แยกชั้นแบ่งชั้นอยู่นะครับ แยกชั้นแบ่งชั้นอยู่ ซึ่งน้ำมันเนี่ยมันจะเบากว่าน้ำจะลอยอยู่ด้านบนเสมอนะครับ ลอยอยู่ด้านบนเสมอ ส่วนน้ำจะหนักกว่า น้ำก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ แน่นอนทำไมมันถึงไม่ติดนะครับ ด้วยระบบของมันนะครับ น้ำมันจะอยู่ในถ้วยนี้นะครับ แล้วก็ตัวนมหนูเนี่ย นมหนูเนี่ยเห็นไหมที่ผมจับนิ้วโป้งเนี่ยมันจะยาวลงมา ยาวลงมาอยู่ก้นถ้วยตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้อยู่ก้นถ้วยมันก็ดูดอะไร มันก็ดูดแต่น้ำขึ้นไปนะครับ มันก็ดูดแต่น้ำขึ้นไปเนี่ยลักษณะเนี่ยเหมือนถ้วยคาบูนะครับ แล้วก็ ตัวนมหนูเนี่ย เหมือนปลายตัวเนี้ยมันจะจุ่มอยู่อย่างนี้ครับพูดง่ายๆมันก็ดูดแต่น้ำซึ่งน้ำมันแน่นอนน้ำมันไม่ใช่เชื้อเพลิงที่จะไปจุดระเบิดได้นะครับ ที่ไปลุกไหม้ได้นะครับ น้ำมันไม่ลุกไหม้นะครับ